รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ
คดีโรแมนซ์สแกม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คนหูหนวกต้องรู้ ชวนดูคดีรอบตัวค่ะ คนโสดหลายคนคงอยากมีแฟน มีคนรักใช่ไหมคะ บางคนก็เลือกใช้สื่อออนไลน์ในการหาคู่ แต่รู้ไหมคะว่าสื่อออนไลน์ แม้จะง่ายในการติดต่อพูดคุย แต่ก็ง่ายต่อการโดนหลอกเหมือนกัน ก่อนจะเริ่มสานสัมพันธ์กับใครในโลกออนไลน์ ลองดูเหตุการณ์ตัวอย่างนี้กันก่อนค่ะ
เฮ้ย
นี่เป็นอะไร
เหงาอ่ะอยากมีแฟน
ก็หาสิ หาเลย
ผู้ชายดีๆหายากนะ หาที่ไหนล่ะ
ไม่ยากหรอก รู้ไหมกิฟอะเขามีแอปหาคู่นะ ตอนนี้มีแฟนเป็นฝรั่งรวยด้วย
จริงเหรอ แอปไหนช่วยดูหน่อยสิ เนี่ยเหรอ
นี่ อืมอืมสมัครเลยสมัครเลยสมัครเลย
โอเคโอเค เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อืมอืม
อ่ะ อุ๊ยมีคนส่งข้อความมาแล้ว
ไหนไหนไหน ตอบเลยตอบเลยตอบเลย
โอเค เขาเป็นฝรั่งแต่พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วยแฮะ
อืมดีเลย แต่ก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะใช้แอปแปลภาษาก็ได้
อืม คิดว่าใช่ ดูกันดูกัน <laughs> อุ๊ยจอนไลน์มา
ที่รัก ผมจะส่งของขวัญให้คุณ
ของขวัญอะไรคะ
ของขวัญแทนใจ คุณต้องชอบมากแน่ๆ
อืม ดีใจจัง อืม อืม หืมจอนส่งข้อความอะไรมา
ที่รักของที่ผมส่งให้คุณมีปัญหานิดหน่อย
ปัญหาอะไรคะ
จะมีเจ้าหน้าที่แชทหาคุณนะ ผมไปประชุมก่อนนะ
ฮึม ของที่ส่งมามีปัญหาอะไรนะ หึ
คุณพรประภาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะครับ มีพัสดุจากต่างประเทศมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทส่งถึงท่าน จึงขอแจ้งให้ท่านชำระภาษีนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
เอะต้องจ่ายภาษีเหรอ ฮึม
กรณีไม่ชำระค่าภาษีนำเข้า คุณจะมีความผิดถูกปรับ หนึ่งแสน บาท แต่ถ้าคุณไม่รับพัสดุจะต้องเสียค่าขนส่งของกลับ สามหมื่น บาทครับ
หู
กรุณาชำระเงินภายใน สิบห้า นาที
ทำไงดี ต้องบอกจอน ที่รักต้องจ่ายภาษี เขาให้โอนเงิน ทำไงดี จอนไม่ตอบ ต้องโอนภายในสิบห้านาทีด้วย ทำไงดี ทำไงดี อืม โอนก่อนก็แล้วกัน เมื่อไหร่ของจะมาสักทีนะ ของยังไม่มาอีก นี่จอนก็หายไปสองวันแล้ว จอนหายไปไหนอ่ะ เงียบหายไปสัปดาห์หนึ่งแล้ว นี่ฉันโดนหลอกแล้วใช่ไหม
เห็นไหมคะว่ามิจฉาชีพมีวิธีการมากมายหลอกล่อให้หลงรักหลงเชื่อแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่คุยกับเราอยู่นั้นเป็นมิจฉาชีพไปดูคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สำหรับมิจฉาชีพที่หลอกลวงผู้เสียหายในรูปแบบของ romance scam นะครับ เป็นการหลอกลวงผู้เสียหายให้หลงรัก จนผู้เสียหายเนี่ยยอมทำตามในสิ่งที่มิจฉาชีพร้องขอ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับก็จะหลอกลวงเอาเงินครับ วิธีการของคนร้ายนะครับก็จะมีหลากหลายรูปแบบ ขอยกตัวอย่างพฤติกรรมของคนร้าย ถ้าเจอแบบนี้ให้ระวังให้ดีครับ คนร้ายมักจะใช้โปรไฟล์นะครับปลอมเป็นชาวต่างชาติหน้าตาดี ทักไปหาผู้เสียหาย และจะตกหลุมรักผู้เสียหายในระยะเวลาที่เร็วมากๆนะครับจะเรียกผู้เสียหายว่าที่รัก และก็พูดจาหวานๆนะครับให้ผู้เสียหายเนี่ยรู้สึกดีครับอีกหนึ่งวิธีสังเกตเลยนะครับคือคนร้ายเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการเปิดกล้องครับหรือการพูดคุยแบบเห็นหน้า แต่ในบางครั้งนะครับก็จะมีการยอมเปิดกล้อง ก็อยากจะให้ทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับเพราะนั่นอาจจะเป็นภาพที่สร้างจาก เอ ไอ ได้ครับก็ดูที่บริเวณปากนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับขยับตรงตามคำที่พูดหรือเปล่าครับเมื่อผู้เสียหายเริ่มหลงรักและเชื่อใจนะครับคนร้ายก็จะสร้างสถานการณ์ต่างๆให้เหยื่อโอนเงินให้ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบต่างๆครับเช่นการขอยืมเงินขอความช่วยเหลือด่วนครับหลอกว่าจะส่งของหรือเงินมาให้นะครับแต่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก่อนหรือแม้แต่เป็นการหลอกชวนลงทุนนะครับเมื่อได้เงินจากผู้เสียหายตามที่คนร้ายต้องการแล้วนะครับคนร้ายก็จะขาดการติดต่อไปครับโดยในกรณีที่มีการหลอกให้โอนเงินโดยอ้างหน่วยงานต่างๆนะครับให้สังเกตชื่อบัญชีที่ใช้ในการรับโอนเงินครับมักจะเป็นชื่อบัญชีของบุคคลธรรมดาไม่ใช่บัญชีของหน่วยงานที่ถูกอ้างถึงครับหากเห็นแบบนี้นะครับแสดงว่าคุณกำลังโดนหลอกครับเพราะบัญชีเหล่านั้นเป็นบัญชีม้านั่นเองครับ กรณีเมื่อถูกหลอกนะครับก่อนอื่นให้เก็บหลักฐานนะครับเพื่อนำไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในสถานีตำรวจใกล้บ้านครับโดยหลักฐานสำคัญนะครับคือการใช้ประวัติการแชทหลักฐานการโอนเงินและหน้าโปรไฟล์ของคนร้ายครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการสอบปากคำท่านนะครับซึ่งกระบวนการการสอบปากคำนี้ท่านสามารถใช้ล่ามภาษามือเพื่อช่วยในการสื่อสารได้นะครับหลังจากสอบปากคำแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำหนังสืออายัดบัญชีคนร้ายและส่งไปที่ธนาคารรวมถึงออกหมายเรียกผู้ต้องหานะครับหรือเจ้าของบัญชีที่เราโอนเงินไปให้มาแสดงตัวต่อหน้าเจ้าหน้าที่ถ้าหากเจ้าของบัญชีไม่มานะครับพนักงานสอบสวนก็จะขอศาลเพื่อออกหมายจับต่อไปครับอย่าลืมนะครับยิ่งแจ้งความเร็วเท่าไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เงินคืนและจับคนร้ายเร็วขึ้นเท่านั้นครับ
การสื่อสารระหว่างคนหูหนวกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในกระบวนการแจ้งความนั้น คนหูหนวกสามารถใช้ล่ามภาษามือได้สองรูปแบบนะคะ คือ หนึ่ง ยื่นขอรับบริการล่ามภาษามือ จากหน่วยจัดบริการล่ามภาษามือตามพื้นที่ของท่าน เพื่อไปแปลให้ที่สถานีตำรวจ โดยวันและเวลาการขอจองล่ามขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละหน่วยจัดบริการค่ะ หรือ สอง ใช้บริการระบบล่ามภาษามือทางไกล ผ่านแอปพลิเคชัน TTRS Video ซึ่งเปิดให้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ถึงแม้ว่าจะแจ้งความได้ แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากโดนหลอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรป้องกันก่อนที่จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ แล้วจะป้องกันอย่างไร เจ้าหน้าที่ตำรวจมีเทคนิคมาบอกค่ะ
วิธีการป้องกันง่ายๆนะครับทุกคนจะต้องมีสติในการคุยครับโดยเชื่อไว้ก่อนเลยครับว่าคนที่มาจากโลกออนไลน์แล้วมาพูดคุยกับเราแต่สุดท้ายไปจบที่การชวนลงทุนหรือโอนเงินนะครับให้มองว่าเป็นมิจฉาชีพไว้ก่อนเลยครับและที่สำคัญนะครับห้ามให้ข้อมูลส่วนตัวเด็ดขาดครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายนะครับหรือที่อยู่เพราะคนร้ายนะครับอาจจะนำข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้ครับรวมไปถึงรูปถ่ายนะครับอาจจะใช้เอาไปตัดต่อทำเป็นรูปโป๊เปลือยเป็นต้นครับ
ตอนนี้เสียใจมากเลยค่ะ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ถ้ามีคนไม่รู้จักคนแปลกหน้าทักมา ไม่รู้ว่าจริงหรือโกหก ต่อไปถ้ามีคนแปลกหน้าทักมา ก็คงไม่กล้าตอบอีกแล้วล่ะค่ะ
และนี่คือเรื่องที่คนหูหนวกต้องรู้เกี่ยวกับคดีโรแมนซ์สแกมค่ะ ความรักในโลกออนไลน์ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่จะต้องระมัดระวังให้มากๆ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ถ้าหากมีการขอเงิน ชวนลงทุน หรือทำอะไรที่มีเงินมาเกี่ยวข้อง ให้ระวังว่าอาจเป็นมิจฉาชีพก็ได้ เพราะฉะนั้นต้องรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของคนร้าย อย่าให้ใครมาหลอกเราได้นะคะ